สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแต๋วจะมาแนะนำผลไม้ที่เหมาะสมกับผู้ใหญ่นะคะ อันดับแรกป้าแต๋วขอแนะนำฝรั่งค่ะ ฝรั่งนี้คือสามารถที่จะช่วยความดันโลหิตสูงได้ดีเลยค่ะ และนี่คือสับปะรดนะคะ ซึ่งสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราให้แข็งแรงมากเลยค่ะ ต่อไปนี่คือกล้วยนะคะ คือกล้วยหอม กล้วยเนี่ยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงค่ะ บำรุงหัวใจ และแก้อาการท้องผูก ช่วยลดความเครียด และก็บำรุงสายตาด้วยค่ะ ตัวต่อไปนี่คือส้มนะคะ ส้มกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ และก็ปรับสมดุลระดับของน้ำตาลในเลือดค่ะ ช่วยลดความดันโลหิตด้วย ช่วยป้องกันมะเร็ง และก็บำรุงหัวใจด้วยค่ะ อันดับสุดท้ายมะละกอนะคะ มะละกอนี่ต้านมะเร็งนะคะ และก็ช่วยระบบการขับถ่ายให้ดีขึ้นเลยค่ะ บำรุงหัวใจ มะละกอนี้บรรเทาอาการท้องผูกได้ดีเลยนะคะ นอกจากอาหารที่ครบห้าหมู่และผลไม้นี้แล้ว สิ่งที่ป้าขาดไม่ได้เลยนะคะ คือนี่ค่ะ FORPLUS ป้าทานทุกวันเลยค่ะ เพียงวันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นนะคะ ก็จะมีร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพดี ป้าทานทุกวัน รับรองได้เลยค่ะ